จากบันทึกของบาทหลวงฝรั่งเศส ที่กล่าวถึงท้าวทองกีบม้าหรือมาดามกีอูมาเดอปีนา ผู้เป็นหัวหน้าห้องเครื่องต้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช วันนี้เคาะตะหลิวหิ้วตะกร้าขอเสนอทองม้วนสด หนึ่งในเมนูขนมหวานอันเลื่องชื่อของท่านกันค่ะ เรามาเริ่มจากการคั่วงาขาวและงาดำอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะกันก่อนนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนๆในการคั่ว ถ้างาขาวสุกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง ส่วนงาดำนั้นจะสังเกตได้ยากหน่อย ถ้ามีกลิ่นหอมเป็นอันว่าสุกค่ะ ได้ยินเสียงดีดป๊อแป๊ะแบบนี้ให้รีบตักพักไว้เลยนะคะ ไม่งั้นงาจะไหม้ค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมแป้งทองม้วนสดกันเลยค่ะ เริ่มจากแป้งมันหนึ่งร้อยสิบห้ากรัม แป้งข้าวเจ้า สี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัม และไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ แล้วเราก็นวดส่วนผสมทุกอย่างจนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ จากนั้นเติมหัวกะทิลงไป สองร้อย มิลลิลิตร เพื่อเพิ่มความหอม เติมน้ำมะพร้าวลงไปอีก หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วนวดส่วนผสมทุกอย่างจนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วนำมากรองเพื่อให้เนื้อแป้งเนียนละเอียด จากนั้นเราจะทำการแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน แล้วเลือกใส่สีผสมอาหารตามชอบได้เลยนะคะ ที่สำคัญค่อยๆหยดสีลงไปค่ะ เพราะถ้าแป้งสุกแล้วจะมีสีเข้มขึ้น หยดลงไปแค่สองหยดจะได้ออกมาเป็นสีพาสเทล สีสวยน่าทานมากๆค่ะ ใส่งาที่เราคั่วไว้ เพราะเวลาที่กัดลงไปจะได้กลิ่นหอมของงา อโรมามากๆค่ะ ตามด้วยมะพร้าวอ่อน ใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ แล้วเรามาลงมือทำทองม้วนสดกันเลยค่ะ เริ่มจากทาน้ำมันมะพร้าวให้ทั่วกระทะ โดยใช้ไฟอ่อนๆ เมื่อกระทะเริ่มอุ่น ให้เทแป้งที่เราผสมไว้ลงไปให้ทั่วเลยค่ะ ต้องคอยหมุนกระทะตลอดเวลานะคะ เพราะถ้าหากตั้งไว้แป้งจะไหม้แค่ตรงกลาง ส่วนบริเวณรอบๆแป้งจะไม่สุกค่ะ เมื่อแป้งสุกดีแล้วจะล่อนออกมาจากตัวกระทะ ให้เราคว่ำหน้าทองม้วนสดลงไป เพื่อใส่มะพร้าวอ่อนค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนไว้ตรงกลาง หลังจากนั้นทำการม้วนทองม้วนสดได้เลยค่ะ จากบันทึกของบาทหลวงชาวฝรั่งเศสชื่อว่าเดอโรลีเย ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยหกสิบสอง ได้กล่าวถึงมาดามดอนยามาเรียกีอูมาเดอปีนา ว่าท่านได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์จากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นท้าวทองกีบม้า ที่เพี้ยนมาจากชื่อเดิมของท่านคือกีอูมา ผู้ดูแลห้องเครื่องต้นและคิดค้นขนมหวานมากมาย จากบันทึกข้างต้นขนมทองม้วนมีประวัติยาวนานกว่า สามร้อย ปี และยังคงสืบทอดและดัดแปลงมาเป็นขนมทองม้วนสดจนกระทั่งถึงปัจจุบันค่ะ เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ เรามากด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเคาะตะหลิวหิ้วตะกร้ากันด้วยนะคะ